สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง สู่ผู้สู่คนนำเด้อจ้า มื้อนี้สามพ่อลูกสิพามากิน
กินลาบซี้นครับมื้อนี้ซกเล็ก อันทางนี้เป็นเมนูดิบเด้อครับเด้อนี่ ซกเล็กลอยเลือด พี่น้องผู้บ่กินก็กินสุกนำน้องวุฒิน้องวายทางนี้เด้อครับ สุก อันนี้ซี้นนี่สิเอามาซอยจุครับ <laughs> โอ้ ซอยมาแล้วสิเอามาจุครับ แจ่วขี้เพียขมๆทาง สูตรฝีมือพ่อดำครับ เฮ็ดอวดตัวเลยแขนอันตันเพิ่นว่า แซ่บๆครับมื้อนี้ ผู้เพิ่นบ่กินเนื้องัวก็มีได้เพิ่นว่า แต่ว่ามันหาแซ่บเลยเนาะ
แม่นจ้ะ
ใส่กับข้าวเหนียวฮ้อนๆครับมื้อนี้ อ่ะ คนจอย โอ้ย ผักนี่เบิ่งเอาครับ
หลากหลาย
สามปีผัก <laughs> หลาย จนเว้าบ่ถูกเลยว่ามีผักหยังเป็นผักหยังแหน่ แซ่บๆมีมักแตง อันนี้ผักหอม หอมป้อมครับ
ลงมือเลย
ลงมือเลยครับ ลาบสุกลาบดิบ มา โอ้ย แซ่บๆมื้อนี้ เพิ่งใส่ทั้งซกเล็กเฮา
ผักกาด
เอาเลย
เอาผักหน่อยไหม
อันนี้ลวกผักกะหล่ำครับ ตับหวานทางนี้ ป๊าด พอดำซอยตอนใหญ่ครับ <laughs> เต็มบวงอัญญะเลยว่ะ
ซอยเองกินเอง แค้นเอง
แซ่บๆครับ
แซ่บๆเด้
ขมลำ ว่าสิพาลงทุ่งนาล่ะครับ ฝนตกมื้อนี้
แม่นจ้ะ
แซ่บอยู่เฮือนเนาะ แซ่บอยู่กินอยู่เฮือน
แซ่บอยู่จ้ะ
เบิ่ง เอาทางตับหวานใส่ทางซกเล็กเฮาทางนี้ เห็นบ่ครับ ตับหวาน จุยๆ ลูกโดด ผักหมักแตง
มี หน่อไม้นำ
มื้อนี้ มื้อนี้น้องกันบ่มา
หน่อไม้กำลังเกิด
หน่อไม้ไล่
หน่อไม้ตก
ซกเล็กคมๆ
อือหือ
ลวกผักปังครับ ยามมื้อเช้ากำลังตื่นนอนครับ <laughs> เนื้อสดๆนี่
สดชื่น พอดำมาจักโมงแล้ว
7-8 โมงบ่ คำใหญ่ๆครับ น้องวุ้นเอาบ่จะคำ
อืม
ลาบสุกกับขมเหมือนกันครับ ลาบทั้งบ้านพ่อดำบ่ใส่บักนาวเลยครับ
เจ้าเป็นยัง
ใส่แต่บี
เขาเบิด
ข้าวเบิด เอาข้าวฮ้อนๆครับเอ้าจอย หวานบ่ลวกผัก
หวานจ้ะ
คำหวานก็เอาหลายๆ
บ่สะใจเลย
บ่ใส่ใจเลย <laughs> สดเอาครับ
อืม
ตับหวานจ่วยๆ
ตับหวานแกล้มกับตับขมมันสิเป็นแนวใด
ก็ขม
หอมเปรย์บ่ครับ
หอมบ่
สดเลยครับ อ๋อหอมเปรย์ครับ แซ่บนัวพอดีครับมึง กินหลายๆคนจอยมันจะขี้ใหญ่เร็วๆ ใหญ่ทันพอดำ
เดี๋ยวว่าอายุจักปี
ไม่ว่าอยู่จักปีครับ
12กำลังสิเข้า13 เกิดเดือนสุดท้ายหมู่อีกบัดนี้
เหมือนกันเลยอ่ะ
สดๆครับ แซ่บๆยามมื้อเช้า มีลาบขมครับบ่มีต้มแซ่บเนาะ
อืม น้องเอ็ดกินเบิ้งเลยพ่อดำ ลองเอ็ดกินเบิ้ง
ตับหวาน พูดนะ เอาบ่ ลองบ่ อาปาก
ก็จะแสบอยู่แหละ
มันหวานครับ แนวเคยกินครับ นี่บ่ ต้มน้ำมันไร ขมดำ หวานซูชิเลยมันนี่ โอ้สอนซองครับ โอ้ตับรุดเนาะ แต่พอจ่วยๆหน่อยหนึ่งยาย
ขอคำหนึ่ง
หุ่นอยากชิมตับครับ
ก็ไปใช้เร็ว
ตับเพีย ชิมครับ
อืม
หวานบ่
น้องวายเป็นอะไรอ่ะ
หวานไปจักแนวแสบเนาะ <laughs> ตับหล่น ครับแซ่บอีสานครับ
กินอันนี้พอเป็นกระฮักกิน
ลองเบิง รสชาติเป็นไงยำหวานจ่วย
แม่นจ้ะ เขาเบิด
กดจอเด้ คือว่าปากบ่ติงเลยเนาะ แซ่บบ่ นี่ครับซูชิ เอาสดๆ
เฝ้ากินได้หนึ่งสวบเบิดได้นี่
ของแซ่บอยู่กับผู้มักเพิ่นว่า พี่น้องทางกรุงเทพเพิ่นสิใส่แต่บักนาวครับ อันนี้รอยเลือด สดๆคือกันครับ
สดๆบดไม่มี
มะแข้ง ว่าให้น้องวุ้นล้างเอามะเขืออยู่ลืมบ่
เอาเหรอ บอกตอนไหน
สุกกะคักดิบกะคักเพิ่นว่า ซกเล็กเด้น่ะลองมึงละบ่
อุ้ย
แซ่บได
แต่หวานก็พอแล้ว แต่หวานก็พอแล้ว
แต่บาทก็พอแล้ว
เดี๋ยวผู้บ่าวย้าน
เดี๋ยวผู้บ่าวยานเลย คนจอยบ่ค่อยปากครับคนจอย เน้นกินอย่างเดียว
เว้าเนี่ยจะคำก็ได้
ครับ
บอกว่าหยัง
ว่าหยังก็ได้ ว่าหยังเนี่ย
โอเคย่อยเยือด
เอาว่าด้วย
ซุปเล็กจิ้มน้ำ
พอทำสิกินได้นี่
แจ่ว
งับ น้ำน้ำ
สดอยู่กับบ่เบิดเนาะหลายคัก
ซีนโลนึงครับมื้อนี้ มีทั้งจำมีทั้งคน อันนี้กินบ่เบิดเฮาเอาไปคั่วได้อีกครับ ก็กลายเป็นซกเล็กคั่ว
เนียนเนาะเอาหัวคนอื่นไปเนียนเนาะ
ครับรวมกันบ่
พี่น้องอยากให้น้องวุ้นแต่งหน้าบ่ แต่งหน้าเป็นสัตว์หยังก็ได้
เพิ่นจะเห็นน้องวายแต่งหรอวะ น้องวายสิแต่งเป็นสัตว์หยังครับ เนื้องามแห้งอะไร
แต่งเป็นยูนิคอร์น
อันนี้เนื้อวางขาครับมันนี่แต่ว่าบ่แม่นขาลายเด้ ทำขาลายนี่ขาน้องวุ้นครับ
คือหยัง ยูนิคอร์นคือหยัง มาที่ละโพนี่
โอ้ กินเนื้อนี่อิ่มคือหยังนี้เลยครับ อิ่มคือกินข้าวนี่
เอา
เอา กินข้าวนำบ่นี่
บรรยากาศอยู่หลังบ้านครับก็สิฮ้อนอบอ้าวแหน่จักหน่อย แซ่บอยู่บ่ลาบสุกนะ
แซ่บแฮง
เบิ่งลองจะคำติดแข้วได้เลยครับนี่
ของหนูคือบ่ติด
แม่น
แซ่บเนาะ
อืมอิ่ม
อิ่มละ
แม่นจ้ะ
รำบ่ทันอิ่มเด้เนี่ย
อ่ะซอย บ่
รำยังแซ่บอยู่ครับ
เอาสุกดีกว่า
กินเพื่อพี่เพื่อน้องยัง
เพื่อได้คำเดียวไม่แต่เอือไว้บ่เผื่อ
สูตรฝีมือพ่อดำเองครับมื้อนี้
ระหว่างลาบพ่อดำเอ็ดกับแม่นกเอ็ดอันไหนแซ่บกว่ากัน
คำเพื่อพี่เพื่อน้อง
บ่สู้พ่อดำเนาะ พ่อดำเฮ็ดแซ่บกว่าครับ
ถ้าตำเนี่ย
ตำให้ฝีมือแม่นกครับ โอ้ ซี้นโลหนึ่งเกือบเบิดพู้นเดะนี่ ครับ
นึกว่าสิกิน
ให้น้องวุ้นกินเลยนี่
จำจุครับจุพี่น้องจุ <laughs> เป็นได แต่ว่ามันสินุ่มแม่นบ่เนื้อมันสิบ่เหนียว เวลาเรากินมันสิบ่ค่อยติดแข้วนะครับ
บ่เหนียวคืออันสุก
แม่น
บ่ค่อยเหนียวนะ
คุณจอยบ่ลองเบิ่งบ่
บ่จ้ะ
ตอนพอดีพอดีบ่ได้ซอยตอนใหญ่ครับมื้อ
ปากก็แฮ่งแดงบัดนี้
ผู้บ่าวย้านแล้วบ่
ย้านตั้งแต่ตั้งนานแล้วจ้ะ <laughs>
แซ่บๆครับ ผู้เพิ่นบ่กินดิบกินเนื้อต้องขอโทษขออภัยนำเด้อครับเด้อ แต่ว่าทางนี้กินเบิดซุแนวครับว่าแต่มี เพิ่นนี่ขอมาว่าอยากกินแข่ว่าซั่น <laughs> เอาอยู่ไสแข่
ฉลาม
หึโอ้ฉลามบ่ได้กินดอกครับ
ฉลามนำเลย
ปิ้งมาหน่อย
เออคืออยู่ <laughs> แนวมันบ่อึดปิ้งมาหน่อยพอดีแล้วเขาจับ ซั่นบ่ เอามื้อนี้ก็บ่มีหยังฝากตอนพี่น้องหลายครับเบิ่ง ทางนี้เกือบเบิดครับ เมนูคนจ่อยกับคนอ้วน อันนี้ก็สิเป็นซุกครับ อันนี้เป็นดิบ อันนี้เป็นดิบ เป็นเนื้อสดๆครับ ที่เฮาเอามา
อันนี้เป็นแจ่ว
อันนี้เป็นแจ่ว แซ่บๆนำกันครับมื้อนี้ ผิดพลาดประการใดก็บ่ว่ากันเนาะครับเนาะ ส่วนน้องวุ้นเราก็อยากลองซิมเบิ่ง แต่ว่าก็เป็นตากินแม่นบ่ แซ่บกว่ากันเนาะ เอา บ่ว่ากันครับ อันใดบ่เคยกินก็ต้องซิมเบิ่ง ถ้าพี่น้องบ่อันนั้นเนาะ
แต่ถ้าว่าซิมเบิ่งแล้วมันบ่แซ่บกะ
บ่ต้องกิน
<laughs>
<laughs> เอามื้อนี้ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆครับบ่ว่าสิเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์เนาะ ก็น้องวุ้นบ่ครับที่ตอบมื้อแลง
แม่นจ้า
น้องวุ้นผู้ตอบเด้อครับเด้อมื้อแลงเอามื้อนี้วันนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ